สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้จะมาแนะนำการแก้ไขยอดคงเหลือของสินค้าแบบแก้ไข โดยตรงนะครับ การดำเนินการให้เข้าไปที่เมนูระบบงาน จากนั้นไปที่จัดการข้อมูลสินค้า จะปรากฏรายการสินค้า ทั้งหมดที่อยู่ในร้าน เมื่อต้องการแก้ไขยอดคงเหลือ โดยตรง สามารถทำได้โดยการดับเบิลคลิกที่ช่องคงเหลือ จากนั้นใส่จำนวนที่นับได้ที่คงเหลืออยู่ เมื่อทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึก สำหรับข้อควรระวังสำหรับการใช้เมนูนี้ คือให้ทำเมื่อมั่นใจว่า หน้าร้านไม่ได้กำลังขายสินค้าอยู่ หรือว่า สต็อกนิ่งแล้ว หรือว่าให้ดำเนินการหลังจากที่ ร้านปิด จากนั้น ลองมาดูรายการสินค้า คงเหลือ ก็จะตรงตามที่เราแก้ไขข้อมูลไปเมื่อสักครู่ เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการแก้ไขสินค้า คงเหลือ แบบแก้ไขแบบโดยตรง สวัสดีครับ